23 มีนาคม 2564 ครับ มาเดินสะพานข้ามกาลเวลาหมู่เกาะเภตราอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา ละงู สตูลนะครับ สวยงามเหมือนเดิม อยู่ในช่วงปรับปรุงซ่อมแซมเยอะเลยนะครับ ก็ยังสวย เภตรา สะพานข้ามกาลเวลา อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา อำเภอละงูจังหวัดสตูลครับผม ช่วงวันนี้น้ำขึ้น ถ้า น้ำไม่ขึ้นถ้าน้ำช่วงน้ำลงจะมี หาดหินสีนะครับหาดหินสีสีชมพูสีเหลืองสวยงามครับแต่วันนี้ เป็นช่วงน้ำขึ้นพอดี สมาชิก 12 ท่านมาเยี่ยมชมครับวันนี้ ช่วงปรับปรุงบ้าง ใกล้ถึงแล้วครับ ข้ามกาลเวลา ลมแรงมากครับวันนี้ ลมแรง สมาชิกเริ่มเดินกลับแล้ว ก็สวยงามเหมือนเดิมครับ ถึงข้ามกาลเวลาแล้วใช่ไหมครับ อ๋อซ่อมช่วงซ่อมสะพานครับผมครับ23 มีนา 64ซ่อมสะพานครับ